ต้มยำมาม่ากุ้งไข่ พี่คะขอแบบเผ็ดๆนะคะ ขอเผ็ดๆ พี่หนูขอพริกเพิ่มได้ไหม <laughs> เพิ่มให้แล้ว เออ คนหลายแห้งพี่น้อง หกสิบสองบาท ได้แล้วน้ำพริก เป็นตาแซ่บ กุ้งตัวปักใหญ่ไหมทุกคนแบบ เบิ่ง กุ้งเป็น สามตัว ซิม ใส่เห็ดพร้อมเด้ อ๋อ จูบนิ้วเลยแซ่บ ต้องแบบ โอ้ยควันก็จะแม่นนะมันฮ้อนแม่สู บัดนี้บัดหิวหิว กุ้งตัวบักไงอะ อืม สดแห้ง เขาจะมีเห็ดมีไข่ให้พร้อม โอ้ยแซ่บ อืม มีข่าให้พร้อม มีหัวกุ้งมือสั่นหิวข้าว บ่ายสองอืมยังบ่ทันได้กินข้าว อืม พอดีไปคุยงานก็เลยยังบ่ทันได้กินหยังที่แรกว่าสิไปกินกับหมู่ เปลี่ยนใจ แย่งแย่งถ้วยให้เบิ่งค่ะ อืม อ๋อ สะใจ สดน้ำ เบิ่งกุ้งเพิ่นโลดโตบักใหญ่ไหม มือสั่น ห้ามบ่ต้อง ห้ามบ่ต้องแกะเปลือกกินไป กินไปทั้งเปลือกเลยว่า มันมีประโยชน์ สดสด หมักพริกก็คือหมักพริกขี้หนูแบบ ตำแบบ โขลกละเอียด มันแบบ คะนะ มันแซ่บ มันถึงใจ กุ้งตัวที่สาม เก็บไว้ก่อน เก็บไว้กินตอนสุดท้าย ยั่วยั่ว เดี๋ยว กินน้ำกัน แซ่บอีหลี อยากเงี่ยงถ้วยให้เบิ่งเลยล่ะ อืม เฮ็ดจั่งใดปะ แซ่บแฮง แล้วก็คือมีข่าให้พร้อม แบบครบเครื่องอ่ะ เบิ่ง หมักพริกเป็นหมักพริก ซอย แซ่บ โต๊ะข้างหน้ามีแต่ผู้หล่อๆแหม สงสัยบ่ฮ่องกงก็จีน หรือว่าก็เกาหลี กินสิเมิดแล้วลืม ลืมหวีผม <laughs> ลืมหวีผม ผมหยอง ผมหยอง อ่ะลังเทือได้ผัวเด้นั่งนั่งนั่งไปนั่งมาเทื่อ ลังเทือมีผู้บ่าวมาจีบเฮ็ดจั่งใดเนาะสูแม่นบ่ เออ กินต่อ อืม หลายพร้อมเด้หกสิบสองบาทเนาะ อันนี้ตะไคร้ จ้ะ ถ้าไปซื้อร้านข้างนอกร้อยเศร้า แบบมาเถอะร้อยเศร้า บ่ร้อยเศร้ากับร้อยหนึ่งอะไป แต่ฉันบ่เคยซื้อข้างนอกนะเทื่อ กินแต่ในนี่มันมันถูก ราคามันถูก เฮาเงินเดือนเฮามันบ่หลายแม่นบ่อืม ส่งให้ลูกก็หมดแล้ว เจ้าของก็ประหยัดกินเอา <sighs> ตารู้ตนบ่ตารู้ตนก็โอนมาให้เด้อ <laughs> ผู้ใดรู้ตนยี่สิบสามก็โอนมาเด้อจ้ะ <laughs> อืม เออ จริงๆสีมันสีงามกว่านี้ได้แต่ว่ายี่สิบสามมันเอาฟิลเตอร์ออกบ่ได้นะต้องเป็นยังไง สีมันสีสดกว่านี้พร้อม ยังไงยามัน แซ่บ ของกินราคาประหยัด อร่อยและดี สดพร้อมไหมกุ้งสดด้วยอ่ะ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อให้ได้มีเงิน มันจะได้มีงานรีวิว งานรีวิวอาหารเสริมเขาได้เด้อจ้ะ หุ่นดีหุ่นเป๊ะ เขาได้เลย เป็นพรีเซนเตอร์ให้ก็ได้ คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์มาเด้อจ้ะ พอดีอันช่องทางติดต่ออันเก่ามันเสีย คลิกลิงก์มาใหม่เด้อ อยาก อยากเป็นพรีเซนเตอร์อาหารเสริมจากอันอยู่ หุ่นดีจังซี้นะหรือว่าเป็นแบบพวก นวดกระชับจังซี้นะ อื ได้ยินเสียงผู้บ่าวหัวบ่ รอ แต่ว่ากลับกล้องไปบ่ได้มันสิผิด มันสิผิดเพิ่นเพิ่นบ่ได้อนุญาต ฉันเห็นผู้เดียวฮะ กระจุดกูก็หยุดหวีผมพุ่นละสู รอบ่รอกันได้ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ รักนะ จุ๊บๆ